ใครที่กำลังไม่รู้ว่าจะเติม Robux ร้านไหนดี ผมขอแนะนำร้านนี้เลย MARU SHOP มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะน่ารัก ซึ่งทางร้านก็จะมีบริการรับเติม Robux กับ rate สุดคุ้ม และก็ยังมีบริการกดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits แล้วก็ map King Legacy อีกด้วย ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
ใครที่กำลังมองหาร้านรับเติม game pass ราคาถูกต้องร้านนี้เลย Lemon Shop มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ด ทางร้านก็จะมีบริการรับกด game pass ใน map ต่างๆ กับราคาที่โคตรจะถูก กดเพชร All Star และยังมีบริการใน map Blox Fruits กันอีกมากมาย ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
คามุยโซนเว็บสุ่มโมเดลนารูโตะสุ่มง่ายได้จริงเริ่มต้นเพียงแค่ สิบ บาทเท่านั้น สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย เอยเอยเอย yo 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 hello guys what's up dude โอเคฮะผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเหล่านินจาทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผม TONMAI STUDIO กันอีกเช่นเคยนะฮะ ก็คือว่าในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็จะมาสรุปอัปเดตแล้วก็แจกโค้ดให้กับทุกคนด้วยนะครับ โค้ดนี้นะครับก็มีทั้งหมด หนึ่ง โค้ดนั่นเองเป็นโค้ดนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ สปินนั่นเองนะฮะโอเคโอเค เราไปดูกันดีกว่านะครับว่าในอัปเดตนี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับอ่าอย่างแรกเลยนะครับ นั่นก็คือ edit นะครับ แล้วก็ไปที่ character โอเคครับ กด character มาเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็มาดูชุดกันดีกว่านะครับว่ามันมีชุดผ้าคลุมอะไรใหม่มาบ้างนะครับนี่ทุกคนครับก็จะเป็นผ้าคลุมแบบนี้นะครับ ลายแบบนี้เลยแล้วก็จะมีสีต่างๆนะครับ นี่แล้วก็จะเป็นผ้าคลุมนารุมากินะครับ นี่ทุกคนครับเฮ้ยไม่ใช่สิ อ่ามันเป็นผ้าคลุมของใครนะ รุ่นสี่ครับ รุ่นสี่อ่านามิคาเซใช่ปะเออ <laughs> จำชื่อไม่ได้ครับทุกคนครับอ่าก็จะประมาณนี้เลยนะครับอ่านี่เลยเห็นไหมชุดนะครับจะมีทั้งหมดอยู่สองรูปแบบนะครับ ก็ไปหาซื้อกันได้นะครับ แต่ว่ามันจะอยู่ในร้านค้าเรียวคอยนะครับ ทุกคนครับอ่าก็คือใช้เหรียญฟ้าๆในการซื้อนั่นเองนะฮะเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนชุดเป็นแสงอุตสาก่อนแล้วกันนะครับอ่าก็ตอนนี้คอร์สเป็นคิสเมะอยู่นะก็คิดโปรเจกต์อะไรอยู่เหมือนกันนะครับ ใครเนี่ยที่ดูอยู่นะครับ แล้วมีอ่า game pass แสงอุตสานะครับ ก็ลองทักกันมาดูได้นะครับ เพราะว่าพี่เนี่ยจะลองตั้งกลุ่มแสงอุตสาขึ้นมาดูนะครับ <laughs> เป็นยังไงล่ะโคตรเท่นั่นแหละครับ ผมจะลองตั้งกลุ่มแสงอุตสาขึ้นมาดู แต่ผมนะครับจะคัดเลือกคนนะว่า คนที่มีแสงอุตสาเนี่ยจะต้องมีสิ่งที่พี่ต้องการด้วยนะครับ เพื่อเป็นตัวละครตัวนั้นเลยนะ พี่จะให้เป็นตัวละครในแสงอุตสาตัวนั้นไปเลยนะครับอ่าใครที่มีนะครับ ก็ลองติดต่อมาดูนะครับอ่าเดี๋ยวพี่จะลองคิดบทบาทให้โอเคครับทุกคนครับต่อไปนะครับ ก็ไปดูในเกมกันดีกว่านะว่ามีอะไรกันอีกบ้างนะครับอ่ากดเพย์ไปเลย แล้วก็เข้าเมืองไปเลยนะฮะอ่านี่เรียบร้อยนะครับ โอเคครับทุกคนครับตอนนี้นะครับก็อยู่ในเกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะเราก็มาดูกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ก็อย่างแรกเลยนะก็คือว่านี่นะครับสไตล์การต่อสู้มาเช็คกันก่อนเลยไม่มีนะครับ แต่ที่รู้นะครับปลาเนี่ยมีปลาเพิ่มเข้ามาหนึ่งอันนะครับ นั่นก็คือปลาสายฟ้าม่วงนั่นเองนะครับอ่านี่เลยมันก็จะเป็นสายฟ้านะครับ แต่ว่าจะมีโอกาสออกอยู่ที่หนึ่งทับยี่สิบห้านะครับ จะเป็นสี limited นะครับคือมันไม่ใช่ว่า <laughs> สุ่มไม่ได้อีกนะครับ ทุกคนแค่มันเป็นสายฟ้าแต่เป็นสีม่วงแต่สุ่มยากขึ้นเท่านั้นเองนะครับ โอเคต่อมาเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ อ่านินจาทูอ๋ออาวุธนินจาไม่มีอะไรเพิ่มเติมเข้ามานะครับ แล้วก็ element bloodline ครับ bloodline เดี๋ยวผมให้ดูนะครับอ่า sub ability ครับกระบวนท่านะครับมีเพิ่มมาให้เราหนึ่งอันนะครับ คือแบบว่าตั้งแต่ผมเล่นชินโดมาตั้งแต่เกมเปิดเลยนะครับ เกมไม่เคยเอากระบวนท่าอันไหนนะครับ ที่เป็นกระบวนท่าใหม่เข้ามาเลยนะ มีแต่อันนี้เท่านั้นนะครับ อัปเดตนี้เป็นอัปเดตแรกเลยนะ ที่เรียวเกมเนี่ยเอากระบวนท่าใส่เข้ามาเพิ่มนะครับอ่ามันก็จะเป็นสไตล์การต่อสู้ของนารูโตะนั่นเองนะครับ ทุกคนครับ ถ้าใครมีเนี่ยก็สามารถส่งมารีวิวได้นะครับ ต่อมาเลยก็เป็นสัตว์หาง gen หนึ่งนะครับ ผมคิดว่าในอัปเดตเนี่ยสัตว์หาง gen หนึ่งเนี่ยสามหางน่าจะปรับแล้วนะครับ เดี๋ยวดูกันนะครับว่าเขาปรับหรือยังกับ skill Z ของร่างหนึ่งนะครับ เฮ้ยทุกคน <laughs> เดี๋ยวนะสามหางยังไม่ปรับนะครับ อันนี้เป็นข่าวดีเลยนะครับ ทุกคนครับ ข่าวดีของเราเลยนะคือว่าเราสามารถใช้สามหางโดยที่ skill Z ของสามหางเนี่ยยังไม่โดนปรับเลยนะครับ โอ้โห เป็นไปได้ยังไงฮะอ่าก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับ ต่อมาเนี่ยก็ลองมาดูนะครับว่าเอ่อมันสามารถลงบอสมาดาระได้อีกไหมนะครับ ให้เราเนี่ยกดที่ตัว L แล้วก็ที่มา Main Mission นะครับ Main Mission แล้วก็เลื่อนลงมาให้สุดเลยอ่ายังสามารถลงได้นะครับ ทุกคนครับ คือเราเนี่ยสามารถเอาสามหางเนี่ยไปลงบอสมาดาระได้เหมือนเดิมเลย โดยการกด L ขึ้นมาแล้วก็ไปที่ Main Mission นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาให้สุดเลย มันจะมี Fight Dewa Fight Forget แล้วก็ Fight ชินไดนะครับ เดว่าก็คือบอสเอ่อบอสเพนนะครับ Forget ก็คือบอสโอมิโตะแล้วก็ชินไดเนี่ยเป็นบอสมาดาระนะครับ ทุกอย่างเนี่ยก็ยัง drop เนตเหมือนเดิมเลย แต่ผมไม่แน่ใจนะว่าชินไดหรือมาดาระของเราเนี่ยที่เป็นอีเวนต์นะครับ ครั้งก่อนเนี่ยมันยัง drop อ่าพวกสัตว์หางอยู่ไหมนะครับ แต่ companion กับเนตเนี่ยผมคิดว่า drop แน่ๆนะครับ โอเคครับทุกคนครับต่อมานะครับ มันก็จะเป็นการปรับ skill นะครับ หรือว่าการเพิ่มโหมดขึ้นมานั่นเองนะฮะก็เป็นอ่าอันแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นประตูแปดนะครับ ประตูแปดเนี่ยเขาจะปรับพวกแบบว่า อ่าประตูที่ห้ากับประตูที่หกนะครับทุกคนครับเดี๋ยวผมเปิดเสียงนิดนึง อ่าโอเคครับ มาประตูที่ห้านะครับก็คือ แซด ห้า นั่นเองฟอร์มห้า ในฟอร์มห้านะครับ skill ของเขาเนี่ยก็จะปรับใหม่นะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยปกติเนี่ย skill ของเขาจะโดนยากมากครับแต่ดูตอนนี้ครับทุกคนครับปึ๊บปึ๊บนี่อ่าคือว่าตอนถีบขึ้นไปเนี่ยเขาก็จะมีการ combo ต่อด้วยนะครับต่อมาครับโหมดที่หกครับประตูที่หก ประตูที่หกเนี่ยก็จะเป็นเหมือนการแบบว่า เหมือนเป็นการหลบนะครับทุกคนครับคือรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยผมขออธิบายคร่าวๆก่อนแล้วกันนะถ้าใครอยากดูนะครับเดี๋ยวผมจะทำแบบละเอียดละเอียดให้ทุกคนดูเลยแล้วกันนะครับนี่ครับเห็นไหมอันนี้คือประตูที่หกนะครับ อ่า skill ก็จะประมาณนี้ต่อมาเนี่ยก็คือประตูเจ็ดประตูเจ็ดเนี่ยนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลย อ่าเดี๋ยวผมใช้ skill ให้ดูนะครับ ประตูเจ็ดนี่ผมไม่แน่ใจนะว่าโหมดแรกเนี่ยเขาได้ปรับอะไรหรือเปล่านะครับแต่ดู skill Q ครับ skill Q มี damage นะครับทุกคนครับ สองหมื่นสี่พัน เลยนะต่อมาเนี่ย skill Z ครับ อ่าคือว่าเหมือนเดิมนะครับโหมดแรกไม่ได้เปลี่ยน skill อะไรต่อมานะครับก็คือฟอร์มที่สอง ฟอร์มที่สองเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่า เอ่อออร่าก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับเดี๋ยวผมก็รีวิวคร่าวๆไปก่อนแล้วกันนะครับ skill Q skill Q ก็มี damage เหมือนเดิมต่อมาเนี่ยก็คือ skill Z นั่นเองนะฮะเดี๋ยวมาดู skill Z กันดีกว่า นี่ครับ skill Z อ่า skill Z นะครับจะเป็นเสียงเหี่ยวขึ้นมานะแล้วก็จะมีอ่าคือมันคล้ายๆกับประตูแปดนะครับในฟอร์มที่หกนะครับอ่าเป็นการหลบนะมันเหมือนเป็นการหลบอ่ะพอกดแล้วมันจะมีร่างแบบปึ๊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 บออกมานะครับทุกคนครับต่อมาเนี่ยก็คือฟอร์มที่สามนะครับ อ่าฟอร์มที่สามโอเค skill Q ครับ skill Q ก็มี damage เหมือนเดิมนะครับเพิ่มเติมคือ damage ต่อมาเนี่ย skill Z ครับ นี่ครับทุกคน skill Z จะเป็นแบบนี้อ่าเหมือนเป็นการ warp เข้าไปกดหัวนะครับ ต่อมาครับก็จะเป็นในเรื่องของโหมดของไลคางเยะนั่นเองนะครับที่ผมชอบเล่นนะทุกคนเออโหมดของไลคางเยะเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับมีเลเวลขึ้นด้วยนะ หนึ่งพัน นะครับปกติไม่มีนะครับโอเคมาดูกันดีกว่า ปึ๊บ นี่อันนี้คือโหมดแรกนะครับโหมดแรกก็โอ้ทุกคนครับโหมดแรกก็โหดแล้วนะบวก stat ก็เยอะวิ่งก็เร็วหลบ auto ด้วยแล้วก็ต่อมาเนี่ยก็คือ skill ของเขานะครับ skill Z ครับ อ่า skill Z จะเป็นแบบนี้นะครับต่อมาเนี่ยคือว่าเขาเพิ่มเข้ามาคือโหมดที่สองนั่นเองคือสายฟ้าม่วงครับนี่ครับทุกคนครับนี่สายฟ้าม่วงนะครับโอ้โหสวยมากสวยงามมาดูความเร็วกันดีกว่าความเร็วนี่ผมคิดว่าน่าจะเท่ากับโหมดแรกเลยนะครับแล้วก็ stat เนี่ย stat ผมไม่รู้ว่า bug หรือเปล่าแต่ที่รู้ๆนะครับคือว่า คือ stat ไม่ได้ต่างอะไรกับโหมดแรกเลยนะฮะ ต่อมาเนี่ยมาดู skill Z กันดีกว่า skill Z เนี่ยเราสามารถใช้ระยะไกลได้ครับ เพราะว่ามันจะเป็นแบบนี้ มันจะพุ่งเข้าไป อ่า แล้วค่อยใส่ skill นะครับ แต่ถ้าเป็นโหมดแรกเนี่ย มันจะแบบกดแล้ว skill ทำงานเลย โอเคครับ ต่อมาเราลองมาเปิดโหมดที่สามกันดีกว่า โหมดที่สามไม่มีนะครับ สรุปแล้วก็มีแค่สองโหมดเท่านั้นนะครับ อ่า ก็เป็นสายฟ้าม่วง ต่อมาเนี่ยก็คือว่าในเรื่องของโหมดนี่ผมคิดว่าไม่น่าตกหล่นตรงไหนไปแล้วนะครับ อ่า ต่อมาครับก็จะเป็นในเรื่องของคาถานะฮะ คาถาเนี่ยก็จะเพิ่มมาสองคาถานั่นเองนะครับ ก็จะเป็นคาถาแยกร่างสองอันเลยนะครับ อันแรกเนี่ยจะเป็น อ่า นารุมากินะครับ วี อ่า Vanishing Clone อ่า นารุมากิ Vanishing Clone อันต่อมาครับก็เป็นนารุมากิ Vanishing Multi Clone นะครับ อ่า ก็จะเป็นเหมือนแบบว่าอันนี้นะครับรู้สึกว่าจะมีแค่ร่างเดียวนะครับ แต่ว่าอันนี้นะครับจะรู้สึกว่ามีหลายร่างมากเลยนะฮะ ก็เวลาเกิดก็จะตามนี้เลย ก็ของทั้งหมดนะครับที่ผมพูดมาเนี่ย ใครที่มีนะครับก็สามารถส่งมาให้ผมรีวิวได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคาถาหรือว่าบัตรลายใหม่นะครับ หรือว่าจะเป็นสไตล์การต่อสู้ใหม่อะไรประมาณนี้ หรือว่าปราณใหม่ด้วยนะครับ ต่อมานะครับอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ ก็คืออ่าบัตรลายนั่นเองนะครับ ทุกคนครับ เรามาดูบัตรลายกันบ้างดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็เลื่อนลงมานะครับ ก็เราก็จะเจอกับอ่านี่เลยนะครับ ทุกคนครับ มันเป็นไอเนี่ยตระกูลของอาบูราเมะนะครับ ในอนิเมะแต่ว่าผมไม่รู้ว่าอันเนี้ยมันหายังไงนะครับ เพราะว่ามันเป็น N ทับ A อ่ะทุกคน เออ มันหายังไงอะครับ ใครที่รู้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ หรือใครที่เผลอสุ่มได้หรือว่าฟุกได้มาเนี่ย สามารถส่งมาได้นะครับ คือว่าผมไม่รู้จริงๆนะว่ามันหายังไงอ่ะ คือแบบเหมือนมันเป็นเนตร เออเป็นตระกูลที่หายากหรือเปล่าครับทุกคน เออ คือแบบอันนี้ไม่รู้จริงๆนะฮะ แล้วก็อันต่อมาเนี่ยก็จะเป็นของอ่าของไกนะครับ คืออันเนี้ยมันเป็นแบบ ผมจะบอกว่ามันเป็นบัตรลายใหม่หรือว่ามันเป็นอะไรดีอ่ะ มันเป็นแบบลุยจิเคนนิชิ มันเป็นของไกแหละครับทุกคน แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเคนนิชิ วี ทู หรือว่าเคนนิชิ Limited แต่ว่ามันเป็นแบบ skill มันไม่เหมือนกันเลยนะทุกคนครับ อันเนี้ยมันเป็นแบบว่าอาจารย์ไกเลยอ่ะ แต่มันเป็น limited อ่ะเออทุกคน อันนี้นะครับก็จะเป็นอ่าสายฟ้าม่วงก็จะเป็นปานนั่นเองนะครับ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นบัตรลาย limited นะครับ ก็เป็นของอ่ามินาคาเซะนะครับ มินาคาเซะเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าแบบนี้เลยครับ นี่ แต่ว่าความเท่ของเขานะครับ นั่นก็คือมันจะเป็นสีฟ้านะทุกคน เออโหมดเนี่ยมันจะเป็นสีฟ้า แล้วก็พลังหรือ skill ของเราก็จะเป็นสีฟ้าด้วยเหมือนกันครับ เออ ก็เท่ไปอีกแบบหนึ่งนะ โอเค เรามาเช็ค Real Coin Shop กันดีกว่า Real Coin Shop นะครับ ตอนนี้ก็อ่าของที่ขายก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แต่ผมอยากได้ของอาจารย์ไกลมากเลยอ่ะเพื่อนๆ คือแบบผมหมดไปหกร้อย spin ผมไม่ได้อะไรเลยนะ คือแบบไม่ได้อะไรใหม่เลย ไม่ได้อะไรเลยจริงๆ โอ้โหหกร้อย spin โคตรเกลือ เนี่ยทุกคนผมอยากได้สองอันนี้มากเลยอ่ะ โอ้โห แล้วลุยจิมันเป็นแบบว่า ผมไม่รู้ว่าผมเรียกถูกหรือเปล่านะครับ แต่แบบว่าอยากได้จริงๆโอ้โห ของอาจารย์ไกเท่มาก ใครมีเนี่ยส่งมาให้ผมรีวิวหน่อยนะ คืออยากเล่นมากเลยครับ อันต่อมานะครับทุกคนครับนั่นก็คือ companion นั่นเองนะครับ companion ของมาดาระเนี่ยเขาก็ได้แก้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวผมจะเสกขึ้นมาให้ดูนะครับ นี่เห็นไหมเอ่ย อ่า นี่ก็คือ companion ของมาดาระเราไม่ bug แล้วนะครับ เดี๋ยวโอเคเราไปดู skill กันดีกว่านะ skill companion ของมาดาระนี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเท่าที่ผมดูมาเขาไม่มีการที่จะแบบว่า อ่า เรียกเก้าหางมาเลยนะครับ มีแต่ซูซานโออย่างเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะครับ นี่มีอุกกาบาตด้วย โอเคครับทุกคนครับก็สรุปอัปเดตนะครับ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ ผมก็คิดว่าผมเนี่ยไม่น่าจะตกหล่นตรงไหนไปนะครับ ถ้ามีข้อมูลตรงไหนเนี่ยผิดพลาดไปนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ